สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจำมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวแห่งจุดกำเนิดค่ะ เป็นประธานแห่งดวงดาวทุกๆดวงนะคะ ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2564 แล้วก็จะอยู่ในจุดนี้เป็นราชาโชคแบบนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2564 นั่นเองค่ะ ในช่วงระยะเวลาประมาณ 1 เดือนตรงนี้นะคะ ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ได้โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์การที่ดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ถือเป็นคู่สมพลนะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แล้วก็การมาเจอกันของดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ตรงนี้ จะกินระยะเวลาประมาณ 10 วันค่ะ ในช่วง 10 วันตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องราวดีๆ ต่อทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้หมายความว่าใน 10 วันตรงนี้จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นทุกวันนะคะ เรื่องใดที่ต้องระมัดระวัง เรื่องใดที่ต้องรอบคอบ อันนั้นก็ยังคงมีอยู่ แต่เรื่องราวดีๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากดาวพระอาทิตย์จะมาอยู่ร่วมกันกับดาวคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์แล้ว ยังทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสด้วยค่ะ ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะของการโคจรโยกย้าย ที่จะมีเกณฑ์ส่งผลดีต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการย้ายราศีแบบนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ และดาวพระอาทิตย์ได้โคจรยกย้ายราศีในวันที่ 15 มิถุนายน เข้าไปอยู่ที่ราศีมิถุนนั่นก็คือไปอยู่ในเรือนสุภะนั่นเองค่ะ ลาภะหมายถึงอะไร ลาภะหมายถึงโชคลาภ ลาภะหมายถึงโอกาส หมายถึงจังหวะดีๆ และลาภะยังหมายถึงเงินก้อนโตได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสุภะหมายถึงอะไร สุภะนะคะหมายถึงทางไกล การต่างประเทศหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะสุภะหมายถึงชื่อเสียงหมายถึงความลงตัวลงรอยหมายถึงการที่แบบว่ามีความลงตัวสุขกายสบายใจประมาณนี้เช่นเดียวกันค่ะการที่ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยต้องอธิบายนิดนึงค่ะดาวพระอาทิตย์จะอยู่ในเรือนสุภะประมาณ1เดือนแล้วก็จะมีช่วงเวลาประมาณ10วันที่ดาวพระอาทิตย์จะอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวคู่สมพลกันค่ะดาวพระศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั่นเองและดาวพระอาทิตย์กับดาวพระศุกร์จะอยู่ร่วมกันในระยะเวลา10วันตั้งแต่วันที่15มิถุนายนจนถึงวันที่25มิถุนายนค่ะในช่วง10วันตรงนี้นะสมัยต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีตุลคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าจะเจาะจงนะคะก็สามารถที่จะมีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายจากคุณพ่อนะคะจากญาติที่เป็นฝ่ายชายจากญาติที่เป็นเพศชายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าสุภะนั้นหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้าเจาะจงลงไปอีกก็หมายถึงเพศชายและสุภะก็ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะต้องบอกเลยนะชาวลัคนาราศีตุลนอกจากโชคลาภที่คุณมีเกณฑ์จะได้รับในช่วงนี้แล้วการงานชื่อเสียงความลงตัวในชีวิตของคุณนะคะการที่คุณเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะมีเกณฑ์ดีๆเกิดขึ้นนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายแต่ต้องอธิบายนิดนึงว่าไม่ได้หมายความว่าใน1เดือนที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนสุภะทุกวันนั้นคุณจะประสบพบเจอกับสิ่งดีๆทุกวันไม่มีเรื่องจุกจิกปวดหัวเลยมันไม่ใช่แบบนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ถือว่าผิดปกติแล้วนะคะในแต่ละวันมันมีทั้งเรื่องดีมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังมีเรื่องที่ต้องรอบคอบมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้เครียดมีปัญหาจุกจิกเข้ามาอยู่แล้วค่ะเพียงแต่สมัยอยากจะบอกว่าสิ่งดีๆก็มีเกิดขึ้นข่าวดีก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆก็มีจังหวะเกิดขึ้นโชคลาภเงินก้อนต่างๆการทำงานการเจรจาความลงตัวลงรอยในชีวิตก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ร่วมกันกับดาวคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์ตรงนี้แล้วนะดาวพระอาทิตย์ยังทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวพระพฤหัสด้วยซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเล็งกันแบบนี้ทำมุมตรีโกณถึงกันแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีไม่ว่าคุณคิดจะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบพบเจอกับความราบรื่นคนรอบข้างให้การเกื้อหนุนขาดตกบกพร่องเรื่องใดขอความช่วยเหลือได้ได้รับการตอบรับได้รับการช่วยเหลือนะคะ โดยภาพรวมแล้วถือว่าส่งผลดีมากๆเลยนะคะการที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณแล้วก็มาเจอกันที่เรือนสุภะตรงนี้อยากจะย้ำเตือนกับชาวลัคนาราศีตุลสักนิดนึงค่ะว่าความสำเร็จความราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ดีๆเกิดขึ้นเองนะคะคุณต้องลงมือทำตัวคุณนะคะดาวพระศุกร์ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะไปอยู่ในเรือนของความเจริญรุ่งเรืองไปอยู่ในเรือนของความก้าวหน้าไปอยู่ในเรือนของความสุขกายสบายใจแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ดีๆเกิดขึ้นเองโดยความบังเอิญมันต้องมาจากการลงมือทำมาจากการพยายามมาจากการต่อสู้ดิ้นรนของตัวคุณเองนั่นเองค่ะโดยภาพรวมแล้วอยู่ดวงดาวนะคะส่งเสริมในด้านดีๆแล้วตัวคุณก็ต้องพยายามทำตัวให้มีความขมักเขม้นนะคะขยันขันแข็งมีความอดทนสู้ลุยเดินหน้าต่อไปขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีตุลค่ะก็คร่าวๆเท่านี้นะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ